การส่งเจ้าเข้าผี นั่งสมาธิแล้วหาว ก่อนที่จิตจะสงบเป็นสมาธิคือการง่วงนอน การหาวมีสองกรณี กรณีหนึ่ง มันมีอาการเคลิ้มเคลิ้มเหมือนกับจะนอนหลับ อีกกรณีหนึ่ง เราอาจจะเคยไปสัมผัสกับพวกสำนักทรงเขา พวกสำนักทรงนี้ พอเชิญวิญญาณเข้ามันจะหาวแล้วมีวิญญาณมาประทับ อันนี้ให้ระวัง ถ้าหากมีอาการอย่างนั้น ถ้ากลัวจะมีวิญญาณมาทรง ให้รีบนึกว่า ในจิตของข้าพเจ้ามีแต่พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ อันเต็มแน่นอยู่แล้ว ไม่มีช่องว่างที่จะเปิดรับใคร แล้วก็บริกรรมภาวนา พุทโธ พุทโธ พุทโธให้มันเร็วๆเข้า อย่าให้มันมีช่องว่าง ไอ้สิ่งแทรกแซงทั้งหลายนี่ มันจะแทรกตอนที่เราเผลอ พอเรามีอาการเคลิ้มเคลิ้มเผลอๆแล้ว มันจะเผลอแพบเข้ามาทันที เดี๋ยวนี้คนทั้งหลายมันเก่ง มันไปเรียกเอาวิญญาณภูตผีปีศาจอะไรต่างๆ มาเป็นเครื่องมือหาอยู่หากินกัน เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด นี่หลวงพ่อยังคิดนะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เป็นเสด็จปู่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันรัชกาลที่เก้า ถ้าหลวงพ่อเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ปัจจุบันนี้ ใครเอารอห้ามาส่งนี่ จะแจ้งตำรวจจับเอามันเข้าตารางให้หมด มันเอาปู่ข้ามาทำมาหากินนี่หว่า จากการสอบถามท่านผู้รู้ ผู้ที่ท่านรู้ทางในอย่างหลวงปู่ฟั่นเป็นต้น ที่จะได้สอบถามเพราะว่า ท่านพ่อลีวัดอโศการาม มีศักดิ์เป็นปู่หลวงพ่อ แล้วก็มีพระองค์หนึ่ง ให้เณรเชิญวิญญาณท่านพ่อลีมาประทับทรง พอหลวงพ่อรู้เข้าก็รู้สึกไม่พอใจ ก็เลยพยายามสอบถามครูบาอาจารย์ ทุกองค์ลงความเห็นว่า ท่านพ่อลีมาประทับทรงกันทั้งหมดเลย พอไปถามหลวงปู่ฟั่นจริงหรือเปล่าหลวงปู่ที่ว่าวิญญาณท่านพ่อลีมาทรง เอ้ย มันจะไปจริงไปจังอะไรเนาะ มันเป็นวิธีทำมาหากินของเขาอย่างหนึ่ง มันไปเลียนแบบมาจากสิบเอกตำรวจที่อยู่สมุทรปราการ บ้านตำรวจคนนั้นเขาเป็นสำนักทรงวิญญาณ พระพวกนี้ก็ไปเลียนแบบเขามา ถ้าใครนับถือท่านผู้ใดก็ทำเครื่องสักการะบูชาท่านผู้นั้นขึ้นมา แล้วก็ทำพิธีเชิญวิญญาณมาทรง ก่อนอื่นก็ประกาศบอกว่า ต่อไปนี้วิญญาณของรอห้าจะมาประทับทรง ให้ลูกศิษย์ลูกหามาคอยกราบคอยไหว้ พอทำพิธีขึ้นมาแล้ว วิญญาณพเนจรอยู่ตามแถวป่าหญ้าป่าไม้ข้างบ้าน มันก็ชิงกันมาทรง วิญญาณใดที่มีอิทธิพลเหนือหมู่มันก็ทรงได้ พอมันทรงแล้ว มันก็ประกาศว่า ฉันคือรอห้า แต่แท้ที่จริงมันไม่ใช่ หลวงปู่ฟั่นนี่ท่านยืนยันเลยว่า ฉันได้พิจารณาดูแล้ว มันไม่ใช่ มันเห็นแต่วิญญาณพเนจร เหล่านี้มันแย่งกันเข้ามาทรง ถ้าหากว่าไม่จริง แล้วทำไมมันจึงรู้เรื่องอดีตเราดีนัก เขาว่าอย่างนี้ ทำไมเรื่องอดีตของเรานี่มันรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง วิญญาณของเรานี่ เวลานี้เราเป็นมนุษย์อยู่ มันไม่มีฤทธิ์มีอิทธิพลอะไรหรอก เวลามันตายไปแล้ว วิญญาณนี่สามารถทำให้บ้านหลังนี้ไหวก็ได้ แล้วมันรู้เรื่องอดีตทุกอย่าง เพราะธรรมชาติของสัตว์ในภพนั้นมันเป็นอย่างนั้น ผีที่เข้ามาสิงคนนี่ เคยเป็นพวกหมอวิชาอาคมกันทั้งนั้น หลวงพ่อมีประสบการณ์ที่กุฏิหลังนี้แหละ คนบ้านหนองจะบก ผีมันเข้าสิงสามวันสามคืน หมอทำหมอมนที่ไหนมาขับไล่มันก็ไม่ออก พอหมดมนท่องมนบทไหน พอขึ้นต้น ผีมันท่องจบไปก่อนหมด เขาจนปัญญาไล่ไม่ออก เขาก็เข้ามาหาหลวงพ่อ พอมาถึงบอกว่า หลวงพ่อหลวงพ่อไล่ผีให้หน่อย โอ๊ย เกิดมาไม่เคยเห็นผีสักที จะไปไล่มันยังไง มันเข้าสิงคนนั่น เออ ถ้างั้นไปหาหลวงตามีไป ตอนนั้นหลวงตามีมาจากกาฬสินธุ์มาอยู่ด้วยกัน พอไปถึง หลวงตามีก็ท่องมนต์ พอขึ้นต้น มันท่องจบก่อนทุกๆบทเลย จนกระทั่งพระไม่มีมนต์จะท่องแข่งกับมัน มันเลยชี้หน้าด่า บวชเป็นพระเป็นสงฆ์มาเรียนมนต์ไสยศาสตร์ใครบอก เป็นพระต้องเรียนธรรม เรียนวินัย ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มนต์นี่ข้าไม่กลัวหรอก กลัวแต่ความดี เขาเล่าให้ฟังทีหลังว่า ที่มาที่นี่ไม่ได้มาร้ายหรอก มาดี ตั้งใจจะมาอาศัยร่างจะไปกราบหลวงพ่อพุธ สมัยเป็นคนเคยขโมยของท่าน จะไปให้ท่านอโหสิกรรมให้ เขาก็เลยเอาย้อนกลับมาอีก พอมาก็มานอนพังภาพอยู่ต่อหน้า หลวงพ่อก็เทศให้มันฟัง นี่เจ้าเป็นภูตผีปีศาจร้ายเข้ามาสิงกายมนุษย์ ทำให้จิตใจเขาไม่เป็นปกติ ไม่เป็นอันทำมาหาเลี้ยงชีพ เจ้ากำลังสร้างบาป จะลงนรกนะ เจ้าเป็นผี นี่มันก็ทุกข์พอแรงแล้ว ยังจะสร้างบาปลงนรกอีก เจ้าไม่กลัวหรือ หรือเจ้ามีความผิดอะไรต่อข้า ข้าอโหสิกรรมให้หมด ไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรม บุญกุศลสิ่งใดที่ข้าบำเพ็ญมาตั้งแต่เล็กจนแก่ ข้าขออุทิศให้เจ้าเป็นผู้มีส่วน เจ้าจงอนุโมทนาบุญกับข้า แล้วไปเกิดดีมีสุขซะ ขาดคำ ผีออกทันที วิชาอาคม คาถาอาคมขับผีป้องกันผีนี่ อย่าไปเรียน เพียงแต่เรากล่าวว่า สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ เท่านั้นแหละ ผีมันได้ยินมันจะบอกว่า ท่านผู้นี้มาดี ไม่ได้มาร้าย ถ้าเราขืนเบียดเบียนท่านผู้นี้ หัวเราจะแตกเจ็ดเสียง ท้าวเวสสุวรรณหัวหน้าผี ได้ประกาศสิทธิ์เอาไว้ ผีตนใดไปเบียดเบียนคนที่มีศีลมีธรรม หัวมันจะแตกเป็นเจ็ดเสียง ผีมันกลัวมันไม่ทำหรอก บางทีไปนอนอยู่ป่า เพื่อนที่อยู่ข้างๆกันนี่ เขาเรียนวิชาขับผี พอนอนหลับลงไป ท่องแต่มนต์ไล่ผี เขาว่า โอ๊ย นอนไม่ไหวหรอก ทำไมล่ะ ผีมันกวน เออ นอนซะ เดี๋ยวจะทำให้ได้นอน แกก็นอน หลวงพ่อก็ลุกมานั่งแผ่เมตตาไปรอบๆ เขานอนหลับตลอดคืน พอตื่นเช้าขึ้นมา ถามไปเรียนมนต์มาจากไหน ทำไมขลังวิเศษนัก ไอ้เราท่องแทบเป็นแทบตาย ไม่เห็นได้อย่างนี้เลย การสวดมนต์ พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ แผ่เมตตาพรหมวิหารนี้ ผีมันไม่กลัว แต่มันไม่เป็นศัตรูกับเขา ดีไม่ดี มันจะช่วยเหลือเราเสียด้วยซ้ำ เพราะว่าเขามาได้บุญจากเรา เขาก็เห็นบุญเห็นคุณเรา เขาก็มาช่วยเหลือเรา พวกวิญญาณนี้ไม่ใช่เรื่องเหลวไหล ถ้าเราดีกับเขา เขาก็ดีกับเราเหมือนกัน หลวงพ่อพุธ ฐานิโย